เจ็บป่วย นะแล้วเขาจะรู้ว่าการมีอาหารกินที่มั่นคงนี่คือความสุขที่สุด แล้วเขาจะรู้ว่าสุขภาพดีนี่แหละสุขที่สุด นะไม่เชื่อก็ลองขาดแคลนอาหารการกินมากๆดูนะ ให้ขาดแคลนอาหารการกินมากๆดูแล้วก็ให้เจ็บป่วยมากๆดู นะ เมื่อใดก็ตามที่ใครเจอสภาพสองอย่างนี้ ขาดแคลนอาหารการกินมากๆ เจ็บป่วยมากๆนะ เมื่อนั้นนะเขาจะรู้ว่าความสุขสูงสุดของชีวิตคือมีอาหารกิน <laughs> และก็มีสุขภาพที่ดี นะหายจากโรคภัยไข้เจ็บมีสุขภาพดีก็เท่านี้ก็ชัยโยโหหิวแล้วชีวิตนะ ตอนนี้ก็มีความสุขมากแล้ว เนี่ยปีนี้โอ้น่าชื่นใจนี่ก็สวนป่านาบุญเก้านะเนี่ยได้ข้าวไม่น้อยเลย สวนป่านาบุญเก้าก็ได้ข้าวไม่น้อย ปีนี้นี่เป็นปีแห่งข้าวแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร ไร้สารพิษของแพทย์วิถีธรรมนะ ที่เจริญขึ้นอาจารย์เห็นรูปรอยของความเจริญขึ้นน่าชื่นใจจริงๆปีนี้ นะถือว่าเรา รุ่งเรืองนะ เรารุ่งเรือง ปีนี้ดีมากนะนี่แหละงานการเมืองของเราเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆในขณะที่ทางโลกเขารู้สึกว่าภาพรวมก็จะรุ่งริ่งไปเรื่อยๆนะ เขาจะขาดแคลนอาหาร โดยเฉพาะอาหารไร้สารพิษนะที่มีคุณภาพดี คนในโลกเขาขาดแคลน นะเกิดสงครามเกิดภัยพิบัติธรรมชาติขาดแคลนแต่เราอุดมสมบูรณ์ นะคนในโลกเจ็บป่วยกันมากมากกว่า 90% เจ็บป่วยกัน นะของเรานี่แข็งแรงกันโดยภาพรวมนะภาพรวมนี่เราแข็งแรง นะ คนส่วนใหญ่ของพวกเราส่วนใหญ่กว่า 90% เนี่ยป่วยกันมาทั้งนั้น นะก่อนจะมาเรียนรู้การแพทย์วิถีธรรม พอมาเรียนรู้ก็พากันแข็งแรงกันนะกว่า 90% ที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นกัน นะเราก็ได้ช่วยคนไปกว่า 300,000 ท่านให้มีสุขภาพที่ดี นะอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจของพรรคสัมมาธิปไตยเรา นี่คนในโลกเขานักการเมืองก็ตามนะนักการเมืองทั่วไปที่เขาตั้งชื่อตัวเองว่าเป็นนักการเมืองก็ตามหรือคนในโลกก็ตามเขาไม่เชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี่คืองานการเมืองที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลก นะ พอเขาไม่เชื่อเราก็เลยต้องไปจดทะเบียนพรรคการเมืองซะเลยนะ จดทะเบียนพรรคการเมืองเลยนะ ว่า เนี่ยพรรคสัมมาธิปไตยนี่แหละเป็นพรรคการเมืองแล้วนะ แล้วก็งานหลักของเราก็คือส่งเสริมอาหารไร้สารพิษแล้วก็ชีวิตสุขภาพดี นะส่งเสริมอาหารไร้สารพิษ ส่งเสริมการสร้างการบริโภคอาหารไร้สารพิษ ชีวิตสุขภาพดี นะ นี่แหละเราก็ทำมาก่อนจดทะเบียนอยู่แล้วนะช่วยเหลือคนไปกว่า 300,000 ท่านนะ ให้มีสุขภาพที่ดี นะอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะงั้นเราก็ทำกันต่อไป แล้วตอนนี้เราก็จดทะเบียนพรรคการเมืองแล้วก็ นะทำเป็นนโยบายหลักของพรรคสัมมาธิปไตยเลยนะ คราวนี้จะไม่เชื่อว่านี่คืองานการเมือง ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ ถ้าไม่เชื่อว่า งานดูแลสุขภาพงาน กสิกรรมไร้สารพิษนี่แหละ นะสุขภาพพึ่งตนเป็นหลักเลยนะ พึ่งตนเป็นหลักพึ่งคนอื่นเป็นรองนะ แล้วก็งานกสิกรรมไร้สารพิษ นี่แหละเป็นงานการเมืองที่ ภาคภูมิใจของเรางานการเมืองที่เราต้องทุ่มเทสร้างเพื่อประโยชน์สุขของ ทุกๆชีวิตนะเพื่อประโยชน์สุขของเราและมนุษยชาติ เพราะนี่คืองานที่สร้างประโยชน์สุขที่แท้จริง นะให้กับเราและมนุษยชาติเป็นความมั่นคงของชีวิตจริงๆนะ ชีวิตถ้าไม่มีอาหารกินก็จะทรมานและตาย ชีวิตที่เจ็บป่วยมากๆก็จะทรมานแล้วก็ตายในที่สุดนะ มันไม่สามารถจะทำกิจกรรมการงานที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าเรามีสุขภาพที่ดีมีอาหารที่ดี นะอย่างมั่นคงยั่งยืนเนี่ยอันนี้แหละนะ เป็นประโยชน์สุขจริงๆต่อเราต่อมนุษยชาติ นะเพราะฉะนั้นเราก็เอาเรื่องอาหารไร้สารพิษชีวิตสุขภาพดีนี่แหละเป็นนโยบายหลักของพรรคสัมมาธิปไตยนะ ก็ทำอันนี้ไปแล้วก็ก้าวไปสู่ นะนโยบายเราก้าวไปสู่ นะเศรษฐกิจที่มั่นคง ตลาดอริยะ ตลาดบุญนิยมตลาดวิถีธรรม นะจำหน่ายของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจ นะเอาสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์มาจำหน่าย นะในราคาต่ำกว่าท้องตลาดเท่าทุนต่ำกว่าทุนแจกฟรีงี้เป็นต้นนะนี่ก็เป็นเศรษฐกิจที่ดี ที่นำประโยชน์มาสู่ทุกๆชีวิต ก็เป็นเศรษฐกิจที่ดีนะเศรษฐกิจที่ดีนั้นคนต้องสามารถคนในบ้านในเมืองต้องสามารถเข้าถึง สินค้าบริการที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของกินของใช้บริการที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตในราคาถูกๆหรือได้ฟรี นะถ้าสามารถเข้าถึง นะสินค้าบริการที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตในราคาถูกๆหรือได้ฟรีนี่แหละ อันนี้แหละคือ งานการเมืองที่แท้จริง ทำให้คนในบ้านในเมืองนั้นมีความมั่นคง ในชีวิต นะได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์ฟรีๆก็ได้ถูกๆก็ได้ นี่แหละมีความมั่นคงในชีวิตอย่างแท้จริงเลย นะ แต่มุ่งตรงพลังงานพึ่งตนเราก็พัฒนาเรื่องพลังงานพึ่งตนให้ได้มากทุกแง่ทุกเชิง นะ เท่าที่เราจะพัฒนาไปได้นะ พลังงานพึ่งตนนะก็พยายามพัฒนาโซลาร์เซลล์ขึ้นไป พัฒนาขึ้นไปเรียนรู้ขึ้นไป นะมีข้อพร่องข้อพลาดอะไรเราก็สังวรระวังแก้ไขเข้าไปพัฒนาให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไป เราก็จะมีความมั่นคงทางพลังงาน และที่สำคัญนะที่สำคัญเราก็สร้างคนดีให้สังคม นะนอกจากพลังงานพึ่งตนที่เราจะพัฒนาขึ้นไปเราก็สร้างคนดีให้สังคมให้มากๆนะ คนดีคือคนที่พยายามพึ่งตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์ นะแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น พึ่งตนในการแก้ปัญหาในการพัฒนาประโยชน์สุขให้กับตัวเองแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป นะด้วยใจที่ บริสุทธิ์ไปเป็นลำดับลำดับอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ช่วยกัน นะช่วยกัน นะปราบพลังที่ไม่ดีนะปราบฤทธิเดชของพลังที่ไม่ดีในสังคม นะส่งเสริมพลังที่ดีในสังคมอย่างนี้เป็นต้น ทำทั้งงานปราบงานสร้างไปด้วยกันนี่แหละคืองานการเมืองที่แท้จริง และไม่ต้องขึ้นอยู่กับจะต้องมีตำแหน่งหน้าที่ต่างๆไม่เป็นไรไม่มีตำแหน่งหน้าที่ก็ทำไปได้ นะไม่มีตำแหน่งในทางโลกก็ทำไปมีไม่มีก็ทำ มีไม่มีก็ทำ ทำความจริงอันนี้ไปเรื่อยๆมีไม่มีก็ทำประโยชน์ให้กับสังคม มีไม่มีเราตำแหน่งทางโลกเขานะ ตำแหน่งในรัฐสภาจะมีไม่มีเราก็จะพยายามพึ่งตนในการแก้ปัญหาในการพัฒนาประโยชน์สุขให้กับตัวเราเองแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น นะทั้งด้านปราบด้านสร้างนะเราก็ทำไปไม่ว่าจะมีหรือไม่มีตำแหน่ง ทำไปด้วยใจที่บริสุทธิ์ นะ เหมือนที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้กล่าวเอาไว้ว่า นะ สงบสันติอหิงสา ซื่อสัตย์บริสุทธิ์คมลึกแม่นประเด็น ยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไป ไขความจริงออกมาให้มากๆหมดๆนะเราก็ต้องทำอันนี้ นะเราทำของเราไปกำลังก้าวหน้า การเมืองก็กำลังก้าวหน้า นะพูดถึงว่าการเมืองกำลังก้าวหน้านี่การเมืองในระดับนะที่จะมีปฏิกิริยากับสังคมมากขึ้นมากขึ้นก็มีความก้าวหน้ามากขึ้นทั้งด้านปราบด้านสร้างนะ อาจารย์ว่ามีความก้าวหน้ามากขึ้น ทั้งด้านปราบด้านสร้าง นะ อย่าง เมื่อวานเนี่ยนะก็อาจารย์ว่าก็เป็นความก้าวหน้าอย่างหนึ่งของงานการเมืองนะ หลายท่านอาจจะรู้สึกอกหักนะรู้สึกผิดหวังนะกับการที่นะมติศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องปมทักษิณเพื่อไทยล้มล้างการปกครองนะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมัน นะมัน พ่ายแพ้นะผิดหวังอกหักอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะแต่จริงๆแล้วสำหรับอาจารย์แล้วอาจารย์รู้สึกว่านี่คือ ความสำเร็จไปเป็นลำดับลำดับนะ หลายสิ่งหลายอย่างอาจารย์รู้สึกว่าโอ้โหดีไปเป็นลำดับลำดับเลยแหละนะ อาจารย์จะวิพากษ์วิจารณ์อันนี้ให้ฟังสักหน่อยนึงเรื่องเมื่อวานนี้ ก็น่าวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวของเมื่อวานที่ คุณ ธีรยุทธสุวรรณเกษรนะได้ยื่น นะคำร้อง นะปมทักษิณเพื่อไทยล้มล้างการปกครองเนี่ยนะ ก็ยื่นคำร้องขึ้นไป พอยื่นคำร้องขึ้นไปแล้วนะตกลงว่าอ้าวนะมติศาลรัฐธรรมนูญไม่รับปม ไม่รับคำร้องปมทักษิณเพื่อไทยล้มล้างการปกครอง จริงๆแล้วไม่ใช่ความล้มเหลวหรอกนะเป็นความสำเร็จไปเป็นลำดับลำดับ อาจารย์เห็นความสำเร็จอยู่ในนั้นอย่างน่าชื่นใจซึ่งก็จะทำให้คนดีนั้นที่มีปัญญามีกำลังใจทำดีนั้นทำดีต่อไป นะเติมเต็มต่อไป นะมาดูวิเคราะห์ไปทีละประเด็นทีละประเด็นนะ อาจารย์วิเคราะห์อย่างนี้ก่อนนะวิเคราะห์ตั้งแต่ว่า นะในประเทศไทยของเราเนี่ย นะประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ย ทุกภาคส่วนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ ตรวจสอบพฤติกรรมของนักการเมืองหรือว่าคนในบ้านในเมืองได้ ว่าใครมีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยนะ รัฐธรรมนูญมาตรา 49 เนี่ยสามารถที่จะให้ ยื่น ร้องเรียนไปที่ อัยการได้ถ้าอัยการไม่ดำเนินการต่อภายใน15 วันก็สามารถยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้อันเนี้ยนะเป็นช่องทางที่ดีมากเป็นกฎหมายที่นายกลุงตู่ทำไว้อย่างดี นะทำไว้อย่างดีเพื่อที่จะตรวจสอบคนทุกคนในบ้านในเมืองเนี่ยว่ามีพฤติกรรมล้มล้าง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไหมเนี่ยสามารถทำได้โอ้โหดีมากเลย อันนี้ดีมากเลยและคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรก็เป็นหน่วยที่ นำหน้าไปในเรื่องร้องเรียนประเด็นนี้นะดีมากคุณธีรยุทธทำได้ดีมาก ทำได้ดีจนสมัยนะพรรคก้าวไกลก็ต้องนะพ่ายแพ้ไปพรรคก้าวไกลก็ถูกยุบพรรคไปนั่นแหละนะอย่างนี้เป็นต้น พรรคก้าวไกลก็ถูกยุบพรรคไปสมัยนู้น นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ตอนนี้ก็เอามายื่นนะเห็นไหมก็มายื่นเรื่องราวนี้ผ่าน ยื่นเรื่องราวนี้ ต่อนะ ศาลรัฐธรรมนูญนะอย่างนี้เป็นต้น ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็มีเมตตานะท่านเห็นไหมท่านก็ทำหน้าที่ของท่านก็เอามาพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับนะก็นำมาเป็นประเด็นหารือกันว่าจะรับหรือไม่รับอย่างนี้เป็นต้นนะ นั่นน่ะเห็นไหมล่ะว่านะประชาชนคนไทยเนี่ยนะก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ที่จะนะตรวจสอบพฤติกรรมที่เห็นว่า นะจะเป็นผลเสีย อย่างร้ายแรงต่อชาติบ้านเมือง จะเป็นผลเสียถึงขั้นล้มล้างการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ก็เป็น นะความก้าวหน้ามาเป็นลำดับนะเนี่ยเราก็เห็นนะเห็น นะ มีช่องทางการยื่นแล้วก็มี นะศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ นะนำมาหารือกันนำมาพิจารณานำมาหารือว่าจะรับไว้พิจารณาหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วนะ ว่า ประเทศไทยมีช่องทางตรวจสอบ วันนี้ก็จะเป็นความมั่นคงของประเทศชาติขึ้นไปอีกไง อันนี้จะเป็นความมั่นคงของประเทศชาติขึ้นไปอีก คนชั่วที่จะทำชั่วก็ถูกเก็บข้อมูลทีนี้ถูกเก็บข้อมูลนะ ก็จะถูกจัดการนะถ้าใครทำไม่ดีก็จะถูกจัดการได้ นี่แสดงว่าประเทศไทยนี่มีกฎหมายที่เข้มแข็ง นะที่จะป้องกันแก้ไขที่จะป้องกันการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขใครที่แหลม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 ทำขึ้นไปจนมันเด่นชัดขึ้นไปก็จะ ถูกกฎหมายไทยนี่จัดการอย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ยแหละคือ ไปเป็นสิ่งที่ดีอาจารย์เห็นว่าอันนี้คือประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมทางการเมืองของคนไทยก็จะมากขึ้น จะช่วยกันเก็บข้อมูลมากขึ้นทุกภาคส่วนก็จะช่วยกันเก็บข้อมูล และยิ่งคนดีสานพลังกันก็จะยิ่งมีฤทธิ์มาก เก็บข้อมูลส่งให้กันแล้วก็ดำเนินการกันต่อไป อย่างนี้นี่เป็นความเข้มแข็งหนึ่งอย่างนะที่เห็นความก้าวหน้าซึ่งแต่ก่อนเราไม่เคยเห็นเลยนะ เราไม่เคยเห็นเลยไม่เคยมีมาก่อนเลยที่ประชาชนคนไทยนี่จะยื่นหนังสือ ให้ตรวจสอบนักการเมืองหรือตรวจสอบ นะคนใดคนหนึ่งนะที่จะล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างนี้เป็นต้นนะ เรายังไม่เคยเห็นนะ เนี่ยคุณธีรยุทธ์นี่ก็สร้างประวัติศาสตร์อันนี้ขึ้นมาดี นะนำร่องเรื่องนี้ขึ้นไป แล้วศาลตัดสินนี่ก็มีนัยยะอะไรละเอียดอยู่ในนั้นนะถ้าใครเห็นนะศาลท่านได้ให้ปัญญา กับคนดีนี่แหละนะว่ามี ให้ปัญญากับคนดีว่ามีช่องนะถ้าใครทำไม่ดีอ่ะนะมีช่องทางที่จะดำเนินการแง่นั้นเชิงนี้ต่างๆนะ เอาลองฟังมติอันนี้นะลองดูนะ นี่ลองดู นะ จากข่าวนี้จากไทย PBS นะ มติศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องปมทักษิณเพื่อไทยล้มล้างการปกครองนะ ลองดูนะ เนี่ย ตั้งแต่คำว่าศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก 7-2 ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาปมทักษิณเพื่อไทยล้มล้างการปกครองระบุยังไม่มีน้ำหนัก นาพยานหลักฐานเพียงพอ แค่คำนี้จะก็ชื่นใจแล้วนะสำหรับการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย คนมีปัญญาจะชื่นใจเลยว่าเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญท่านก็เปิดเผยความจริงว่า นะยังไม่มีน้ำหนักพยานหลักฐานเพียงพอนะว่าคุณทักษิณแล้วก็เพื่อไทยเนี่ยล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าศาลท่านยังไม่ได้ตัดสินนะว่าคุณทักษิณหรือเพื่อไทยนี่ล้มล้างหรือไม่ ท่านยังไม่ได้ตัดสินนะ ว่าล้มล้างหรือไม่ แต่ท่านตัดสินว่าที่ส่งไปนั่นนะข้อมูลที่ส่งเข้าไปอ่ะยังไม่มีน้ำหนัก พยานหลักฐานเพียงพอ อันนี้ก็แปลว่าคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยจะล้มล้างการปกครองหรือไม่ก็ได้ เพียงแต่ตอนนี้นะพยานหลักฐานยังไม่พอเท่านั้นเอง ช่องนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดแล้วว่า นะ ก็เก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมคนที่มีความมั่นใจ หรือเชื่อว่า คนที่เชื่อว่าท่านใดก็ตามที่เชื่อว่า นะทักษิณเพื่อไทยนั้น มีพฤติกรรมที่ส่อไปในทาง ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ถ้าเชื่อมั่นอย่างนี้ก็เก็บข้อมูลเพิ่มเติมไง เก็บข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม ก็ยังสามารถเก็บข้อมูลเพิ่มเติมได้ถ้าเมื่อใดนะพยานหลักฐาน มีน้ำหนักมากพอก็จะสามารถที่จะเอาผิดกับ คุณทักษิณและก็เพื่อไทยได้ ถ้ามีพยานหลักฐานมากพอใช่ไหมแต่ตอนนี้ศาลบอกยังน้ำหนักมันยังไม่มากพอ นะก็เก็บเพิ่มเท่านั้นเองนะเก็บเพิ่มอันนี้แหละยิ่งจะทำให้นะ คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยจะต้องระมัดระวังนะพฤติกรรมที่จะ ทำแล้วมันเกิดผลเสียต่อสังคมประเทศชาติถึงขั้นล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย นะเรียบร้อยเลยนะ โดนเลยนะอย่างนี้เป็นต้น อันนี้แหละเป็นหอกที่ จิ้มเอาไว้เสียบเอาไว้จ่อเอาไว้เลยจ่อเอาไว้เลยอย่าชนะอย่าชนะ อย่าทำไม่ดีชนะ ทำไม่ดีนี่ถูกหอกเสียบเลยนะ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะเนี่ยจะเป็นความมั่นคงของประเทศไทย อันนี้เราจะเป็นความมั่นคงของประเทศไทยของเรานะ อย่างนี้เป็นต้นแล้วประชาชนก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลเพิ่มเติมได้ นะ ดังนั้นคุณธีรยุทธ์ก็เก็บข้อมูลเพิ่มเติมได้ อันนี้เป็นความเข้มแข็งของกฎหมายไทย เป็นความเข้มแข็งของกฎหมายไทย และเป็นความเข้มแข็งของคนไทย นี่เป็นความเข้มแข็งของกฎหมายไทยและความเข้มแข็งของคนไทย ความเข้มแข็งของกฎหมายไทยคืออะไรสามารถจัดการกับคนที่ทำไม่ดีได้ คนที่ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขกฎหมายไทยสามารถจัดการได้อันนี้ นะ นายกลุงตู่ทำเอาไว้ดีแล้วศาลท่านก็ทำเอาไว้ดี นะทำเอาไว้อย่างดีเลยแล้วก็นี่มีช่องทางด้วยเปิดให้เห็นเลยว่าจัดการได้แบบที่ต่างประเทศนี่เชื่อถือด้วยเพราะว่าการตัดสินของศาลนั้นเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก แต่การใช้ความรุนแรงเนี่ยตอนนี้ทั่วโลกเขาไม่ยอมรับ แต่การตัดสินขององค์กรอิสระนะของศาลเนี่ย ของตุลาการนั้นเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก และนี่แหละคือความเข้มแข็งของประเทศไทยว่า นะศาลนั้นสามารถ ตัดสิน ลงโทษนะ จัดการ นะสั่งให้หยุดทำนะในสิ่งที่มันไม่ดีสั่งให้ทำในสิ่งที่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะศาลนั้น นะมี นะประสิทธิภาพนะ ที่จะดูแลกฎหมาย ศาลมีประสิทธิภาพที่จะดูแลกฎหมายให้หยุดยั้งการทำพฤติกรรมที่ไม่ดี ที่ไม่ถูกต้องนะ ส่งเสริมพฤติกรรมที่ดีที่ถูกต้อง ต่อสังคมประเทศชาติได้โดยเฉพาะพฤติกรรมระดับการ ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น ศาลท่านมีสิทธิหน้าที่ที่จะทำเรื่องนี้ นะมีสิทธิหน้าที่ที่จะทำเรื่องนี้แล้วก็มีกฎหมายรองรับ นี่แสดงว่ามีกฎหมายรองรับด้วยศาลถึง รับมาพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับไง ศาลท่านถึง รับมาหารือกันว่าจะรับหรือไม่รับเนี่ยประเด็นนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดว่า นะกฎหมายไทยนี่เข้มแข็งในการคุ้มครองประเทศไทย นี่ก็เป็นน่าชื่นใจแล้วนะเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจแล้ว เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจศาลท่านนะรับมาหารือกันว่า จะรับหรือไม่รับไว้พิจารณาต่อไป นี่แหละ ประเด็นนี้แสดงว่ากฎหมายไทยนี่มีความเข้มแข็ง สามารถที่จะจัดการกับพวกที่ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้ และนอกจาก ศาลมีความเข้มแข็งตรงนี้กระบวนการยุติธรรมของไทยก้าวหน้ามาถึงขั้นนี้ได้แล้วนี่ประชาชนไทยยังมีส่วนร่วมได้ด้วยนี่แหละเท่านี้ก็โอ้โห สบายใจได้แล้ว เท่านี้ก็สบายใจได้แล้วนะมีกระบวนการยุติธรรมที่คอยตรวจสอบ แล้วก็ จัดการกับคนที่ทำไม่ดีได้ในเรื่องนี้ ในประเด็นล้มล้างการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยนี่ประเด็นที่หนึ่งที่สำคัญ ประเด็นที่สองนี่ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการตรวจสอบได้ด้วย นะตรวจสอบรวบรวมข้อมูลแล้วก็ยื่นไปที่อัยการได้ยื่นไปที่ศาลได้ อย่างนี้เป็นต้น โอ้โหเท่านี้จะก็เห็นความก้าวหน้าความเข้มแข็งของสังคมไทยแล้ว นะอย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ยสามารถมี นะทุกคนมีส่วนร่วมได้นี่แหละคือความเข้มแข็งของการเมืองที่จะพัฒนาขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ การเมืองของไทยพัฒนาขึ้นไปนี่ยิ่งประเด็นนี้ศาลท่านยังระบุด้วยว่าเนี่ย นะ ปมทักษิณเพื่อไทยล้มล้างการปกครองนั้นศาลท่านระบุว่ายังไม่มีน้ำหนักพยานหลักฐานเพียงพอก็จะไปยากอะไรล่ะใช่ไหมชัดเจนเลยศาลก็บอกแล้วเก็บเพิ่มสินะยังไม่พอก็เก็บเพิ่มให้มันพอ <laughs> พอเมื่อไหร่ก็ซัดได้เมื่อนั้นแหละนะ ถ้าทำไม่ดีจริงใช่ไหม ถ้ามีพยานหลักฐานเพียงพอจริงว่าคุณทักษิณและเพื่อไทยล้มล้างการปกครองก็ จัดการได้เลยอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ตอนนี้ยังไม่พอก็เก็บเพิ่มไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าตั้งข้อสงสัยไว้อย่างนั้นนะ อ้าวทีนี้นะ แล้วประเด็นต่างๆเนี่ยนะประเด็นต่างๆเนี่ยนะ ประเด็นต่างๆที่ถูกตั้งข้อสงสัยนั้นก็ทำให้เกิดการกระจายประเด็นนี้ออกไปเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เกิดการตรวจสอบว่าพฤติกรรมเหล่านั้นมีจริงหรือไม่คนก็จะเริ่มตรวจสอบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ละเอียดขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ถ้าใครทำไม่ดีก็จะต้องได้รับผลไม่ดีใครทำดีก็จะได้รับผลดี อันนี้ก็เกิดการตรวจสอบเกิดการระมัดระวังเกิดการตรวจสอบกันมากขึ้นในแต่ละประเด็น ที่ยื่นไปใช่ไหม เนี่ย6ประเด็นที่ยื่นไปมีอะไรบ้างนะ6ประเด็นที่ยื่นไปคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรยื่นศาลรัฐธรรมนูญไปเนี่ย ยื่นว่านะ ยื่นว่าเนี่ยผู้ถูกร้องที่1คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นผู้ถูกร้องที่1นะพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ถูกร้องที่2นะ ร่วมกันกระทำการอัน เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข6ประเด็นก็จะเกิดการตรวจสอบกันทั้ง6ประเด็นนี้ ลึกซึ้งเข้าไปอีกเก็บข้อมูลมากขึ้นไปอีกตรวจสอบลึกซึ้งเข้าไปอีก จริงไม่จริงจริงไม่จริงจริงไม่จริงเนี่ยนะก็จะมีการตรวจสอบลึกซึ้งเข้าไปอีก นะแล้วพอตรวจสอบลึกซึ้งเข้าไป อาจารย์จะนำเรียนพี่น้องก่อนเลยว่า แม้พฤติกรรมเหล่านี้จะไม่ใช่การ นะจะไม่ใช่การ ล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสมมตินะมันไม่เข้าประเด็นนี้แต่มันก็เข้าความผิดประเด็นอื่นได้ มันไม่ใช่ว่าเอ้าไม่เข้าประเด็นล้มล้างการปกครองแล้วมันจะไม่ผิดประเด็นอื่นยิ่งเก็บเข้าไปก็จะเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นถ้าคุณทักษิณและเพื่อไทยนั้นทำผิดจริง ก็จะมีข้อมูลมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็สามารถจัดการในประเด็นอื่นได้นะผิดกฎหมายประเด็นนั้นประเด็นนี้แง่นั้นเชิงนี้ได้มี6ประเด็นมีอะไรบ้างนะ6ประเด็นนี้ก็จะถูกเปิดเผยออกไปนะ6ประเด็นเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยวันนี้ 22 พฤศจิกายน 2567 คือเมื่อวานนะ ศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุม นะหารือนัดพิเศษกรณีนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรผู้ร้องยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 นะ กล่าวอ้างว่านายทักษิณชินวัตรผู้ถูกร้องที่ 1และพรรคเพื่อไทยผู้ถูกร้องที่ 2ร่วมกันกระทำการอันเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประเด็นดังนี้ นะ ประเด็นที่ 1ผู้ถูกร้องที่ 1สั่งการรัฐบาลผ่านกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์และ โรงพยาบาลตำรวจให้เอื้อประโยชน์แก่ผู้ถูกร้องที่ 1ให้พักอาศัย อยู่ห้องพักชั้น 14โรงพยาบาลตำรวจในระหว่างรับโทษจำคุกเพื่อ ให้ไม่ต้องรับโทษในเรือนจำทั้งที่ไม่พบว่ามีอาการป่วยขั้นวิกฤตเนี่ยนะ อันนี้ก็จะทำให้เกิดการตรวจสอบหนักขึ้นหนักขึ้นลึกซึ้งขึ้นละเอียดขึ้น ซึ่งตอนนี้ปปช.ก็กำลังตรวจสอบอยู่นะตรวจสอบอยู่ในระหว่างดำเนินการอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะก็จะตรวจสอบลึกขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นสมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆนะซึ่งนะทางพี่น้องคปท.สปส.มวลชนคนดีทั้งหลายรวมทั้งทุกภาคส่วนก็กำลังตรวจสอบกันอยู่นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ประเด็นที่ 2ผู้ถูกร้องที่ 1สั่งการรัฐบาลให้เอื้อแก่อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชา ให้มีการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเพื่อแบ่งผลประโยชน์ก๊าซธรรมชาติและทรัพยากรใต้ทะเลในเขตอธิปไตยทางทะเลของประเทศไทยให้แก่ประเทศกัมพูชานะอันนี้ก็จะถูกตรวจสอบหนักเข้าไปอีก นะก็จะถูกตรวจสอบเข้าไปอีกเก็บข้อมูลเข้าไปอีก แล้วก็เปิดเผยออกไปอีกใช่ไหม ประเด็นที่ 3ผู้ถูกร้องที่ 1สั่งการให้ผู้ถูกร้องที่ 2ร่วมมือเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญกับพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคที่ก่อตั้งพฤติกรรมล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยอันนี้ก็จะถูกตรวจสอบ หนักเข้าไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆหนักเข้าไปเรื่อยๆซึ่งก็เป็นผลดีต่อประเทศไทย นะนี่ถ้าพรรคเพื่อไทยไปรวมกับพรรคก้าวไกลทำมัน แบบนี้เข้าไปใช่ไหม ก็ไปรวมกันไปทำมันนี้ก็ นะก็เจ๊งทั้งสองพรรคแหละนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ลักษณะนี้เป็นต้นนะก็ทำให้ไม่สามารถที่จะไปรวมกันทำสิ่งที่ไม่ดีได้ นี่แหละก็เป็น ชนักติดหลังเลยทำให้เพื่อไทยกับก้าวไกลจะไปทำไม่ดีจะร่วมกันทำไม่ดีนี่ทำไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะ จะไปร่วมกันทำสิ่งที่ไม่ดีนี่ไม่ได้ก็ถูกตรวจสอบหนักเข้าไปหนักเข้าไปหนักเข้าไปอีก นะประเด็นที่ 4 ผู้ถูกร้องที่1นะสั่งการแทนผู้ถูกร้องที่2โดยเจรจากับแกนนำของพรรคการเมืองอื่นที่ร่วมรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อหารือการเสนอชื่อบุคคลผู้สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ที่บ้านพักส่วนตัวของผู้ถูกร้องที่1นี่อันนี้ก็จะถูกตรวจสอบหนักเข้าไปอีก ประเด็นที่5ผู้ถูกร้องที่1สั่งการให้ผู้ถูกร้องที่2มีมติขับพรรคพลังประชารัฐ ออกจากพรรคร่วมรัฐบาลนี่ก็จะได้ตรวจสอบเข้าไปอีกนะ ประเด็นที่6ผู้ถูกร้องที่1สั่งการให้ผู้ถูกร้องที่2นำนโยบายของผู้ถูกร้องที่1ที่แสดงวิสัยทัศน์ไว้ไปดำเนินการให้เป็นนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา ผู้ร้องยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดเมื่อวันที่ 24 กันยา 2567 ขอให้อัยการสูงสุดร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้ผู้ถูกร้องที่2เลิกการกระทำ นะ แต่อัยการสูงสุดมิได้ดำเนินการภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับคำร้องขอตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 49 วรรค 3 นะ อันนี้ <coughs> ประเด็นที่6ก็จะได้ถูกตรวจสอบหนักเข้าไปอีกเหมือนกันนั่นแหละนะ เอาละเนี่ยผู้ถูกร้องจึงยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 นะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้ผู้ถูกร้องที่1เลิกกระทำการดังกล่าวและให้ผู้ถูกร้องที่2เลิกยินยอมให้